สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเฟือคุณมาเลขที่สองครับ
ผมนายสิทธิชัยมาลัยเปียเลขที่สิบสามครับ
ดิฉันนางสาวฟองเวียขอค่ะเลขที่สิบหกค่ะ ค่ะนางสาวสุราพรก็เลขที่สิบเจ็ด วันนี้
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ห้องสมุดอย่างถูกวิธีนะครับผม
หนึ่งห้ามส่งเสียงดัง
สองปิดหรือลดเสียงมือถือนะครับ
สามจะเก็บหนังสือเข้าที่เดิม
ข้อสี่ ใช้โต๊ะเก้าอี้และหนังสืออย่างระมัดระวัง
ข้อห้าทำตามกฎของห้องสมุดอย่างเคร่งครัด
I guess amnesia is your thing. You do in the morning. My body's calling you. You just said that to leave the room like you always do. I never needed you. I just, I just want you. Wanted, wanted you to love me, but trust me, but nothing about me. Just put your heart in my hands, yeah. Let me make all the
ครับแล้วก็จะมาสัมภาษณ์พี่บรรณรักษ์ครับ ว่าในแต่ละวันพฤติกรรมเด็กที่มาใช้งานห้องสมุดมีพฤติกรรมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะมีพฤติกรรมที่หลากหลายนะคะ บางคนก็เข้ามาใช้บริการ มีนักเรียนที่เข้ามาใช้บริการมายืมหนังสือมาอ่านหนังสือกันจับกลุ่มกันทำงานกัน บางคนก็เข้ามาเล่นกันเสียงดังทางสมุดค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
นี่อยู่ช่วงสัมภาษณ์นะครับ คุณคิดไงกับห้องสมุดครับ
อ่าดีมากเลยค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ ชอบ
มาบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
ทุกวันไหมครับ
ก็เกือบทุกวันเลยค่ะ
มาประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ สิบห้านาฬิกา
แปลว่าเป็นคนชอบอ่านหนังสือใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ชอบมากๆเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้นะครับคือมารยาทในการใช้ห้องสมุดอย่างถูกวิธี แล้วก็จะขอให้ทุกคนนะครับ ได้ร่วมกันทำตามกฎของห้องสมุดอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ห้องสมุดมีความน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ